อันนี้ก็ยังมีกิจกรรมอยู่เนาะแต่ว่ามันก็ผ่านไปเกือบก็จริงๆก็คือเหลือแค่10วัน10กว่าวันไม่ถึง10กว่าก็10ถึง11วันก็จะหมดเดือนแล้วนะครับแต่อันนี้เราลองมาดูกันเนาะว่า มันมีกิจกรรมอะไรบ้างในเวลาที่ผ่านมาแล้วจะมีอะไรตามมาหลังจากนี้อีก นะครับก่อนหน้านี้ก็ต้องบอกว่าแผนที่โลกนะครับผมสงครามกองทัพจบไปแล้วตั้งแต่วันที่6นะครับผมกรกฎาคม ส่วน ร้านค้าตัวเหรียญโทเค็น summer ฤดูร้อนเนี่ยจบไปแล้วตั้งแต่วันที่14 Battle Pass ยังจะมีออกไปเรื่อยๆนะครับผมจนหลังจบเดือนนั่นแหละ เพราะจริงๆแล้วมันมีต่อยาวไปมากๆแต่จะอยู่แค่ประมาณเดือนเดียว นะครับผมแล้วก็ ช่วงวันประกาศอิสรภาพของอเมริกาเนี่ยก็มีไปแล้ววันที่ 4-8 นะครับผม มีตัว กิจกรรมในส่วนของ live stream นะครับผม AMD Intercontinental Invitational ไปตอนวันที่ 5-6 กรกฎาคม มันครบรอบ Bastille นะครับผมทลายคุกบาสติลเนี่ยก็ จบไปแล้ววันที่ 14 ถึงวันที่ 18 ที่ผ่านมานะครับผมเพิ่งจบไปวันศุกร์นี้เอง แล้วก็มีกิจกรรมตัว Summer Festival Express นะครับผมหรือว่ารถไฟสายด่วนเทศกาลฤดูร้อนนะครับผมก็มีเริ่มต้นไปแล้ววันที่ 18 นะครับผมแล้วก็จะมีต่อไปเรื่อยๆถึงวันที่ 24 จะเป็นข้อเสนอประจำวันครับอันนี้ไม่อยากให้พลาดเนาะ มีกดรับของฟรีด้วยนะไม่ใช่ข้อเสนอธรรมดาแล้วก็จะมีโหมด Frontline ครับผมก็คือว่า เป็นโหมด แนวหน้านะครับผมมีให้เล่นวันที่ 28 แล้วน่าจะยาวไปถึงวันศุกร์เลย นะครับนั่นเอง เดี๋ยวอาจจะไปถึงวันเสาร์อาทิตย์นี่แหละจะต้องไปดูกัน ประมาณนี้นะครับผมอันนี้เราสามารถคลิกเข้ามาดูได้เนี่ยเขาก็จะบอกอยู่ว่าถึงวันที่ 4 ก็น่าจะเป็นวันที่ ถึงวันจันทร์ก็คือว่าจันทร์ถึงจันทร์นั่นแหละ28ถึงนี่สิก็จันทร์ถึงจันทร์นะครับก็คือถึงวันอาทิตย์ถึงวันจันทร์วันจันทร์ก็จะประมาณตอนเวลาเช้ามืดเลยอะไรอย่างเงี้ยคิดว่านะ แต่จะต้องรอข่าวอีกทีนึง อันนี้ต้องบอกก่อนว่าข่าวประกาศตามนี้เนี่ย ต้องบอกว่ามันเป็นข่าวที่เขาประกาศล่วงหน้าได้ ดังนั้นคุณอาจจะเจอว่าระหว่างทางเนี่ย มันก็จะมีกิจกรรมอะไรมาแทรกได้อยู่เหมือนกันหรือในช่วงเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยก็อาจจะมีกิจกรรมมาแทรกได้อยู่ เพราะว่าโดยตามหลักแล้วมันควรจะต้องมีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมรันในเกมอะครับผมข้ามเกี่ยวกันตลอด ดังนั้นตรงนี้ผมก็บอกไม่ได้เหมือนกันแหละว่ามันจะมีกิจกรรมมาในช่วงเวลานี้แต่ว่าก็ เป็นไปได้นะมันอาจจะไม่ได้เว้นว่างขนาดนั้นนะครับอันนี้ต้องดูเนาะแล้วก็อาจจะต้องคอยจับตาดูว่าบนหน้าข่าวจะมีอะไรมาอัปเดตเพิ่มเติมไหมซึ่งเขาคงไม่อัปเดตในตัวตารางหลักข่าวตรงนี้แต่ข่าวตรงนี้เอาไว้ใช้ให้คุณเอาอ้างอิงได้ว่าเฮ้ยมันมีกิจกรรมอะไรผ่านมาแล้วเผื่อคุณย้อนกลับไปคุณเผื่อว่าปีหน้า ปีถัดไปคุณย้อนกลับมาดูว่าเฮ้ยมันจะควรมีกิจกรรมอะไรคุณจะวางแผนอะไรเช่นแน่นอนถ้าเป็น US ก็ต้องเป็นรถสายทางอเมริกาถูกไหมครับถ้าเป็นบราซิลก็ต้องเป็นรถสายฝรั่งเศสอะไรอย่างเงี้ยลองกลับมาย้อนดูกิจกรรมได้ เนาะแบบนี้จะดีกว่า โอเค ข่าวนี้ก็ประมาณนี้แหละครับก็เราไม่ต้องไปดูอะไรมากเนาะก็เนี่ยมันก็จะดูแบบเนี้ยมีข่าวอะไร แต่สุดท้ายคุณก็ต้องไปดูในบนหน้าข่าวของตัวเว็บทางการอยู่ดี ที่เป็นตัวหน้าหลักว่าเอ้ยมีข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ